ทุกท่านที่มากันในวันนี้นนทบุรีหน้าตาดีดี พวกเรานี้กราบขอบคุณ
ครับ
ใครที่ไม่ชอบกินเหล้า ใครที่ไม่ชอบกินเหล้าแต่ว่าชอบเอาส่งเสียงหน่อยเด้ บริบูรณ์
ใครที่ไม่ชอบกินเบียร์
ตีดี แกล้งเพื่อนกูมึง ไม่รู้เรื่อง
เอาใหม่เลย
2 3 4ผมนับให้
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
ระหว่างเอาใหม่กับเอาอีกคนน้อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอย่ากลั่นแกล้งผม อีกทีหนึ่งมา ใครที่ไม่ชอบกินเบียร์ ใครที่ไม่ชอบกินเบียร์แต่ถ้าอยากโดนเลียยกมือขึ้น
ใครที่ไม่ชอบสไปร์ ใครที่ไม่ชอบสไปร์แต่ว่าชอบแต่ไก่ส่งเสียงหน่อยเว้ย
ใครที่ไม่ชอบน้ำขี้ ใครที่ไม่ชอบน้ำขี้นนทบุรีส่งเสียงมาเว้ย สวัสดีพี่น้องทั่วกรุงเทพครับผม สวัสดีกับคาราบาวที่มอบเพลงนี้ให้พวกเราได้ทำมาหากินคนรักคาราบาวส่งเสียงมาเว้ย ขอบคุณพี่แอลที่มอบเพลงนี้ให้เราทำมาหากินครับผม ปานนี้ไม่มีวี่แวว เป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย บางก็แรปบางก็เป็นร็อก เป็นท่าช็อกอาชักท่าโชว์ ดนตรีไม่มีเพียงไทยแต่อย่างไรให้คนนึกดู ลูกและหลานมีเอกลักษณ์เป่าฟูฟังได้ความเป็นไทย วายแต่ละขาวสาขาดำดุของเตยวายแต่ละขาวสาขาดำดุของเตยวายแต่ละขาวสาขาดำดุของเตยด้านหน้าอย่าไปยอมเด้ด้านข้างอย่าไปยอมเด้ด้านหลังอย่าไปยอมเด้ตรงกลางอย่าไปยอมเด้ ในงานไม่ทำแล้วแต่ติ๊กตอก งานการไม่ทำรักแต่ติ๊ก งานการไม่ทำรักแต่ติ๊ก One two three let's go.
รัฐบาลผู้น่าสงสารก้มหน้าทำงานยังสู้ความไม่ไหวเอารักเอารบรักของคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานช่างมัน รัฐบาลผู้น่าสงสารไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทร์จะรักทั้งรถทุกคนปวดขันก็กลัวลูกหลานคนลง
วัยรุ่นที่มีความสุขส่งเสียงดังเลยเว้ย อย่าไปอย่าไปอย่าไปเลย ความเป็นไทยนั้นยืนตรงอาจ แต่บัดนี้กำลังจะถูกร้องละลาย เป็นไทยในสายตาแห่งโลก มีโอกาสที่ลงสายก็ได้ เรื่องของแรงเป็นเรื่องคนเก่าเรื่องของร้องเป็นเรื่องคนขาว อยู่เมืองนี้มีแต่ไทยลาวกินเหล้าเกาหลี ผิดหวัง นิดหน่อย น้อยใจในความแตกต่าง เฮ้ยเฮ้ยเออ เมื่อไร คนไทยคน รัฐบาลผู้น่าสงสารผมน่าทำงานในสุขภาพไม่ไหว รักทั้งรักรักของคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานแรงมัน รัฐบาลผู้น่าสงสาร ของรัฐบาลเวียงจันทร์ทั้งรักทั้งรบเป็นตัวตรวจขันก็กลัวลูกหลานคน
ผู้หญิงคนไหนไม่มีผัว ผู้หญิงคนไหนไม่มีผัว มาเอากับฉันหน่อย เมียน้อยคอยรักเมียน้อยคอยรัก